เอาเลยฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Green Hell กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็เป็น part ที่ 3 กันแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ทำการกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือบ้านของเรานั่นเองนะฮะเพราะว่าคิดว่าจะตั้งหลักปักฐานที่นี่กันนั่นเองเพราะว่าอี part เมื่อกี้ก็คือผมหลงทางไว้ท่านผู้ดูแต่มันก็กลับมาง่ายๆนะมันก็เดินมาจากน่าจะมาจากฝั่งเนี้ยผมเดินมานะแล้วตัวผมจะเดินผิดมันเดินวนนั่นเองนะฮะ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะพาทุกคนไปที่ที่หนึ่งดีกว่าที่ผมไปเจอมานั่นเองครับแต่ผมยังไม่เอาของมาหรอกแต่ไปเจอมา เดี๋ยวผมจะพาไป แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้ค่าอาหารกับอะไรต่างๆโอ้เน่าทิ้งเถอะนะฮะ เดี๋ยวนะผมว่าผมจะปลูกเมล็ดอันนี้นี่หว่า เราจะทำเมล็ดมาแล้วหรือยังน่าจะทำมาแล้ว กินไปนะครับเพิ่มคาร์โบไฮเดรต ตอนนี้เราขาดไขมันใช่ปะกินไปเนี่ยนี่คือผักที่เราปลูกไว้นะครับผมเพื่อในการ เขาเรียกว่าอะไรประทังชีวิตนะฮะ ก็น่าจะมีนี่เนี่ยจะเป็นต้นถั่ว เราปลูกไว้นี่คือต้นกล้วยนะฮะนี่คือต้น มันจะเป็นผลไม้เขาเรียกว่าอะไรวะมะเขือเทศหรือเปล่านั่นใช่นะครับ ไปผมว่าเราเดินทางขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เอาหอกมาใช่ไหม เออใช่นะครับเดี๋ยวผมไปเอาหอกก่อนนะฮะท่านผู้ดูอันนี้คือโซนของเก็บของของเรานั่นเองนะครับก็คือตรงฝั่งนู้นนะมันจะมีป่าไผ่มันจะเป็นป่าไผ่แล้วก็จะมีคนป่ามาด้วยท่านผู้ดูผมไปฆ่ามันมา แล้วเอาหอกไปไว้ไหนนะ นี่หอกคนป่านี่ผมไปได้ปะ หอกเพื่อนพออะไรก็ไม่รู้เนี่ย เท่ดีนะ ผมเอาไปใช้แล้วผมฆ่ามันตายหาไปแล้วมันมีตัวเดียวเองเป็นไร ปล่อยไปเดี๋ยวผมว่าผมจะพาทุกคนไปที่หนึ่งเดี๋ยวต้องเข้าไปในป่าก่อน เราต้องเข้าไปในป่ากันนะฮะวันนี้ เราจะเดินป่าแต่ผมวันนี้ไม่มีหลงแน่นอนรับประกันได้เลย ถ้าหลง <laughs> ก็น่าจะเจอกันนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะน่าจะต้องเดินไปทาง นี้หรือเปล่านะฮะ ผมลองเอาธนูล่าสัตว์แล้วท่านไปดู ไม่เคย work มันตายยากมากเลย แต่ไอหอกอะหอกนะ work นะฮะในการล่าสัตว์ เพราะว่าปาไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ ตายหาละ เหมือนแถวนี้ผมจะล่าไปเยอะแหละ ปล่อยมันมีชีวิตรอดเถอะ หาเพื่อนอยู่ เนี่ยมันคือผลไม้อะไรไม่รู้เนี่ยไอเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่ไม่มีชื่อนะฮะ เฮ้ยมันใบยาสูบเนี่ย ไอของเราเยอะอยู่แล้วไม่ต้องเอาก็ได้คาปิบาระนั่นมันคาปิบาระนี่ไงนี่ไงรอย นี่ เหมือนเราจะต้องตามรอยนะครับไป มันจะต้องไปทางนี้หรือเปล่า ไอ้รอยนี่แหละแต่ผมว่าจำไม่ได้มันพาเราไปไหนเหมือนกัน โอ้ยเชี่ยตรงนี้มีงูหางกระดิ่งประจำเลย จะตายหาตอนไหนก็ไม่รู้ ถ้าลืมมันเราคงตายไปแล้ว ไม่ใช่ฮะ ถ้ามาดู เรามาผิดที่กัน นั่นแหละเหมือนจะเป็นหมู่บ้านนะครับ เฮ้ย หมูป่าหมูป่า อย่าไปตกใจนะฮะมันมีตัวเดียวมันไม่ฆ่าเราหรอก ถ้ามันอยู่ตัวเดียวมันไม่สู้เราแน่นอน เฮ้ยตรงนี้มีถนน เราจะไปทางนี้นะ หรือเปล่าวะใช่ไปทางนี้แหละ ทำไมมีถนนหนทางไปเรื่อยๆวันแน่มันพาเราไปไหนเนี่ย จะพาเราไปไหน นี่ไง เจอแล้วเดี๋ยวตรงนี้นี่เองนี่ไงถ้ามาดูนี่ มันจะเป็นแคมป์อยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่แล้วมันจะมีของให้นี่นะผมจะจำได้อยู่ตรงนี้นี่ มีตะขอแล้วก็อาหารให้นะครับ มันจะมีกระป๋องให้ คือกระป๋องกระติกน้ำนะ เก็บมาดิขนมอะ แล้วก็เอาวิทยุใช้ไม่ได้เหรอ ตัวนี้ตักน้ำได้ไหม ไม่ได้แฮะ เหมือนมันจะตักได้เลย แต่มันไม่ได้ แกดูหรือเปล่าน่ะ <laughs> อะไรวะผมได้อะไรมาเมื่อกี้ น่าจะ level up นะฮะในการใช้หอก เหมือนเราได้อะไรมาบ้างเอ่ย โหของเต็มไปหมด เหมือนไอ้นี่น่าจะตักน้ำได้เหมือนกันนะ แต่ ไม่จะเป็น เราเดิน มาดูตรงนี้ก่อนสักนิดนึง เผื่อมีอะไรให้นะครับ แต่มันไม่น่าจะมีอะไรหรอก โอ้ยติด โอ้ยติด มันไม่ค่อยมีอีหยังหรอกตรงเนี้ย ไม่มีหรอก โอเคเปิดไม่ได้ แก้ว มา ข้อ เฮ้ยเหี้ยโคตรแม่นอ่ะอ้าวเชี่ยแล้วหอกกูไปไหนอะ <gasps> อ๋อนี่ไง <laughs> นี่ไงตกใจนึกว่าหอกไปแล้ว ไม่เอ๊บ หอก เฮ้ย ไม่มีที่จะเก็บแล้วนะ เก็บได้เฉยเลย โอ้น้ำหนักเกิน ไปกินอาหารออก กินอาหารออก โอเคน่าจะเบาขึ้นเยอะ เอาละ แถวนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับผมว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านไปสร้างของกันเลยดีกว่าครับวันนี้ผมมีอะไรจะสร้างอะไรสิ่งหลายอย่างอยู่นะมาดู วันนี้กันเดี๋ยวเราจะไปสร้างกันตอนนี้ขอกลับบ้านก่อน ยาวๆเลยฮะกลับบ้านเนี่ย ตะเถนเป็นอะไรแล้วท่านผู้ดู ผมมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ไอ้ยะ มันที่ไหนกันล่ะเนี่ยครับผมเหมือนจะเป็นที่ ทิ้งขยะนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของกัมมันตภาพนะฮะ ผมว่านะผมก็เดินมั่วๆมานะครับผมจะกลับบ้าน แต่หลงทาง <laughs> หลงกันอีกแล้ววันนี้ เฮ้ยมีที่เก้าอี้นั่งเลยนะฮะมันคือที่ไหนเนี่ยเหมือนจะเป็นที่พักนะครับตรงนี้ เหมือนจะมีไอเทมให้เราหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะมีนะผมว่า นี่ไง ไม่ใช้ได้ด้วยเหรอ ไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะ โอ้มีพวกไมโครเวฟมีไอ้นี่เอ๊ะมันคืออะไรมันคือแป้งวะเนี่ย คืออะไรวะอ่านไหม Do you want to play with a Snow เหรอ อะไรวะ มันคือสารอะไรสักอย่างนะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันนะ นี่คืออะไร มีช้อนปะมีจาน มีช้อนนะครับ ไม่มีอะไร อะไรอะ มีกระดูกเรามีแล้ว ขนมนะครับ เหมือนอันนี้จะเป็นอาหาร อาหารเราค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะฮะ เต็มตัวไปหมดเลย ดูดิ เดี๋ยวเราจะเรียงนิดนึงนะฮะ โอ้ my god ผมว่าผมต้องกินบางสิ่งบางอย่างออกแล้วแหละ ปลานี่ไม่น่าจะเอาหรอก ทิ้งไปเถอะ กินไป เห็ดไม่หมด อายุไปแล้ว เดี๋ยวทำลายทิ้งให้หมดเลย อ๋อ เสียงตัวนิ่มเดิน เฮ้ย เอามันมีรอยรถเหมือนกันนี่หว่า เอาบันไลแล้ว แสดงว่าผมหลงทางมาแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย นี่อะไร นี่อะไร อ๋อ มันคือที่ไอ้น้ำ สามารถกักเก็บน้ำได้เหมือนกัน แต่เราไม่มีว่ะ สามารถเอาไอ้นี่ไปรองได้หรือเปล่า ไม่ได้ ต้องเป็นกะลามะพร้าวหรือ ไอ้นี่ เอ้ย นั่นคืออะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย ที่เราเลี้ยงสัตว์เหรอ เราได้ไอ้นี่มาใหม่นะครับผม ก็คือที่กับเก็บน้ำนะฮะ และนี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นกรงสัตว์อะไรสักอย่าง หรือเปล่า นี่คือที่เลี้ยงสัตว์เหรอ นี่ไง นี่ เนี่ย ป๊าบเข้าไปแล้วมันล็อกเราในตายห่าเลยนะเนี่ย แต่ที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ย ผมอยู่ที่ไหนกันนะครับเนี่ย หมูป่าวะ แต่ช่างหัวมัน ทำอะไรเราไม่ได้หรอก มันจะมีที่คนอยู่นะฮะตรงนี้ แต่มันไม่มีอะไรเลย เหมือนจะเป็นที่ผสมสารเคมีอะไรบางอย่างนะฮะ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัย ของเราวันนี้ด้วย มันจะมีหม้อนะฮะ อ๋อ มีน้ำแหละ อยากได้หม้อว่ะ อยากเอากลับไป โอ้โห นกมาคอ เอาไปทิ้งอะ <laughs> นกสองตัว เอาไปทำไมเยอะแยะเนี่ย เอาหม้อใส่เข้าไป ปึ๊บ จะเก็บนกไปด้วยจังเลยอ่ะ เอาไปสักตัวหนึ่งอ่ะ โอเค มันจะมีอะไรเนี่ย โอ้ ตรงนี้มีแผนที่ฮะ แผนที่เหรอ กดยังไงเอ่ย M อ๋อ โอเค แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ คลิกขวาคือซูมได้นะครับ เอาละ แคมป์ของเราเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ไง นี่ไง มันบอกอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตอนเราเคยไปตรงนี้แล้วใช่ไหม ในส่วนของเราน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า ของเราคือตรงไหนอะ <laughs> ผมไม่รู้นะ โอ้ เดี๋ยวตอนนี้ขอนอนกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันตอนเช้านะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ กลับบ้าน ไม่ใช่เลยหรอก ผมจะกลับบ้าน ผมจะกลับไปสร้างของที่บ้าน ที่นอนมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เอาละตื่นเช้ามาเราก็ต้องเตรียมอาหารให้เรียบร้อยนะฮะก่อนที่เราจะออกเดินทางกันนั่นเอง โอเคโอเค มาดูกันดีกว่าว่าแผนที่เราอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องลองเดิน จุด A2 น่าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราคงต้องเดินไปที่นี่ เดินขึ้นไปทางทิศไหนวะเนี่ยผมจะรู้ได้ไงว่าผมจะต้องเดินไปที่ไหน อันนี้คือแผนที่มันไหม้นะฮะหรือเราอาจจะยังไม่เปิดหรือเปล่า เราคงต้องไป ฝั่งนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ เราไปจากฝั่งไหนวะ เราไปจากฝั่งนี้ใช่ไหมถ้างั้นผมว่าเราคงต้องเดินกลับไปฝั่งนี้ น่าจะใช่ ที่นี่น่าจะเป็นดินที่มีสารปนเปื้อนนะฮะ เอ้าตักไม่ได้แสดงว่ามันปนเปื้อนเยอะ ไม่สามารถดื่มได้นะฮะ อะไรอีกแล้วเนี่ย เหมือนจะมีสถานะอะไรสักอย่าง เอ้า Oh my god โอเค โอเค ตอนนี้เป็นเวลาตี 3นะครับบอกเราตื่นมาเอาตี 4แล้วไปเดี๋ยวเราจะเดินทางตั้งแต่ตอนเช้ากันเลย สามารถถือแล้วก็เดินได้ไหมใช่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  ใช่ใช่ไอเราเนี่ยแหละคือจุดสีแดง ถ้างั้นเราคงต้องเดินตามทางตรงนี้ลงไป เดี๋ยวคงต้องถึงแหละสักวันหนึ่งแหละ โอเค มาฮะแล้วก็ กลับมาละ กว่าจะหาทางกลับมาได้เนาะท่านผู้ดูฮะโอ้หนักอีกแล้วผมไม่ได้เก็บของมั่วซั่วเลย โอเคเดี๋ยวเราคงต้องถือไปอย่างนี้ไปก่อน มันคือสูตรเหลี่ยมนะฮะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้นี่แหละหนูหนึ่งตัวกับไอ้นี่หนึ่งตัว โอเคเมื่อกี้ผมทำการรู้แล้วว่าเรามันดูยังไงนี่ไงมันจะมีเข็มทิศตรงเนี้ย ให้เราดูทิศตามนี้เลยตามเข็มทิศเลยนะฮะไอ้เจ้าเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนนะฮะก็คือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เราแค่เดินขึ้นมาตรงนี้ผมก็เจอตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้ แล้วผมทำการตอนแรกผมน่าจะเดินวนนะ <laughs> ผมน่าจะเดินวนตรงเนี้ยวนไปวนมามันก็เลยมาถึงตรงนี้ได้ มั่วนั่นเอง ผมก็ไม่รู้กันว่ามันไปได้ไงนะฮะโอเคมีซุปอาหารพร้อม แต่มันไม่ได้คาร์โบไฮเดรตมันได้คาร์โบ เสียงเฮียอะไรวะ เฮ้ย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 เสียงอะไรวะ อ๋อมันหลอน อุ้ยไม่ใช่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 ว้า เฮีย มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม หรือผมหลอนวะ เฮ้ยใช่ใช่ผมหลอนผมหลอน เชี่ยตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ย อีเวนคุณหลอนนี่หว่า นอน <laughs> คุณหลอนกูก็นอนนี่ รอเหี้ยอะไรวะ ตื่นดิหายปะ หายปะ ไม่น่าหายฮะเอาแล้วไงไอ้เหี้ยกูเกลียดเสียงแบบนี้ว่ะ แก้ไงวะเนี่ย แต่แล้วมันต้องจุดไฟไม่ใช่เหรอ อ๋อบางเสียงโคตรหลอน <laughs> ไอ้ป๊าป๊ามึงเล่นเหนื่อยเหี้ยเสียงโคตรหลอนอะ ก็มาดู เสียงแม่งหลอนสัตว์อะ เดี๋ยวเราคงต้องเพิ่มค่าสติก่อนอะตอนเนี้ย มันน่าจะแก้ได้อยู่เดี๋ยวเราต้องจุดไฟนะฮะ ตัวเหี้ยอะไรมาเราก็แค่สู้อย่าไปกลัวอย่าไปหยอง เดี๋ยวไอ้นี่น่าจะเพิ่มค่าสติได้อยู่ หรือเปล่าวะ เราก็ไม่รู้อะ ไอ้เชี่ยเสียงมันโคตรหลอนอะ <laughs> เสียงมันโคตรหลอนจริง ตอนนี้ผมน่าจะกินอาหารบางชนิดเข้าไปนะครับเมื่อกี้ มันเลยทำให้เราเกิดอาการหลอน น่าจะใช่ ถ้าผมเดาไม่ผิดอะนะ เกลียดเสียงชิบหายเลย เสียงไม่อยู่ข้างหูตอนนี้ <laughs> เสียงไม่อยู่หูไอ้นี่น่าจะแก้ได้ป่ะ อุ้ย อุ้ยว้า ไอ้สรุปมันหลอนหรือไม่หลอนเนี่ย ฮะ <laughs> ฮะ เอาสรุปมันหลอนหรือมันไม่หลอนกันแน่เนี่ย อะไรวะเนี่ย เอาฮะท่านผู้ชมกลับมาแล้วนะฮะแต่เราตอนนี้เราไม่มีแผนที่นะครับผมเพราะเราย้อนนะฮะเพราะเราย้อน save นะครับก็คือเราอยู่ตรงนั้นนั่นเองตอนที่เราไม่ได้เดินเขาเรียกว่าเดินแยกไปเอาแผนที่นะเดี๋ยวผมจะไปเอาหลังไมค์แล้วกันนะครับ โอเคนี่ฮะ เอ้ยเราไม่กินอาหารเราก็ไม่เกิดอาการหลอนนะเหมือนจะเป็นเพราะอาหารนะเมื่อกี้ผมกินอาหารไปอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่ผมทำไว้นะหรืออาหารที่มันเก่าๆมันจะไม่สามารถกินได้ ถ้าเราหลอนคนป่าจะมาเหรอ ผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันใช่หรือเปล่า มันใช่ที่เราคิดหรือเปล่านะ แต่เราก็ไม่สามารถสันนิษฐานได้นะครับผมว่ามันเกิดจากอะไรอีเมื่อกี้เนี่ย ช่างมันเถอะ ปล่อยมันไปนะ ผมก็งงๆเหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่เราก็ไม่ได้สูตรนะฮะ เดี๋ยวสูตรพวกนั้นค่อยไปหาแล้วกัน แต่เมื่อกี้มันทำยังไงมันถึงจะแก้ได้วะผมไม่รู้กันนะ อาการเมื่อกี้ มันจะแก้กันยังไง น้ำไม่มี อ้าฮะ พลาด เสียของทิ้งเลย
Come on.
Come on come on ติดสิน้อง เปลืองพลังงานทิ้ง กระติกน้ำเอาน้ำไม่มีอีก ต้องไปตักน้ำอีก มาเชื่อมาเชื่อ ตักมา น้ำลงแล้วโอ้โหไอชิ้นนี่น้ำเยอะมากเลยอะ ผมว่าผมทิ้งกับ ไอ้นี่ไว้นี่เนี่ย โอเคเอาไปแค่เดียวพอเพราะไอ้ถังน้ำตรงเนี้ยก็100แล้ว ใส่เข้าไปใส่เข้าไป น่าจะเกิดอาการหลอน แต่หลอนได้แย่มากเลยอะ มันหลอนได้เหี้ยมากเลยอะ ใส่ลงไป มีปลานี่ใส่ไอ้นี่ไม่ได้ แล้วข้างบนมันใส่อะไรได้แล้วเนี่ย ตรงข้างบนมันไม่สุกหรอ หรือมันดื่มได้วะเนี่ย อะไรของมันวะไอ้ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเราไปไว้ข้างล่างแล้วกันฮะ เหมือนไอ้ข้างบนมันจะไม่สุกนะครับ นี่ไงเรามีเนื้ออยู่เราทำซุปเนื้อดีกว่า ก่อนที่เราจะไปสร้างของกัน เดี๋ยวทำซุปเนื้อทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน มันจะได้แล้วนะอาหารทั้งสอง ได้แล้วได้ถ่าน โอเค เดี๋ยวทำอีกสัก ไอ้นี่หนึ่ง แล้วเราก็จะไปกัน ทำซุป เดี๋ยววางที่ปลูกผักเพิ่มดีกว่าเพราะว่า รู้สึกว่า ในการต้นไม้เนี่ยมันจะไม่ค่อยพอนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาห่างกันนิดนึง ติดต้นไม้อีกโอ้ ไป ออกไป ทำขึ้นมา เดี๋ยวรอมันหายไปก่อน หายไปสิเฮ้ย โอเคทั้งนั้นเราก็ต้องวางห่างๆกันนิดนึงนะครับเพื่อให้มันมีทางเดิน ต้องการกิ่งไม้4ไม่เหลือแต่แถวนี้ก็ดีนี่ นี่ไง ท่อนไม้ เยอะแยะไปหมด เราตัดทิ้งไปนะเยอะแยะ เดี๋ยวขนมา ทิ้งไว้ โอเค ขาดกิ่งไม้หนึ่ง โอ้ขี้เกียจไปเอาตรงนี้จังเลย ไม่เป็นไร ขอมันตรงนี้แล้วกัน โอเค ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ท่อนไม้เข้าไป ขาดอีกหนึ่ง โอเค แถวนี้ผมรู้สึกว่าผมตัดไม้อยู่ แต่อยู่ไหนวะ มีหรือเปล่าเนี่ย มี ขอแล้วผมตัดไว้อยู่แถวนี้ โอ้โหน้ำมันไขมัน ถั่วเอาไว้เพิ่มไขมันในร่างกาย เพื่อร่างกายเนี่ยไม่ขาดในส่วนของถั่วนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ยตะขาบ ไหนวะ ตะขาบเวนนี่ตะขาบเวนมันกัดเราได้ด้วยนะท่านผู้ดูผมรู้สึกผมจะโดนกัดแล้วมั้งเนี่ย ลูกแว่นมันขึ้นอ่ะ ผมได้ถือว่าน่าจะโดนแล้วแหละ ใช่ไหม ดู ติดเกาะก่อน แขน ไม่โดน อ๋อปิง เฮ้ยปิงออกไป ออกไป เหมือนจะโดน4ตัวโอเค รู้ว่าโดนตะขาบแดกแล้ว เอาละ ปลูกต้นไม้รู้สึกว่าต้นนี้จะเป็นต้น อะไรไม่รู้ <laughs> น้ำเหรอ ต้องการน้ำใช่ไหม ใส่ได้เยอะ เดี๋ยวไปเติมน้ำก่อน ฝนตกอยู่นี่ฝนตกบ่อยด้วย ปลูกผักสบายหน่อย ไม่ต้องมาคอยรดน้ำนะแต่ผมต้องการปุ๋ยมากเลยแต่ผมหาปุ๋ยไม่เจอ โอเค น้ำในกระถาง 100% ทั้งหมดแต่ไม่มีปุ๋ยอ่ะ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีทำปุ๋ยแล้วแหละ แต่ไม่รู้เหมือนกันมันทำไงเขาไม่รู้ เอาละเอาละรู้สึกว่าผมจะว่างมากเลยนะ เราไปทำกันไหม <laughs> เราไปสร้างให้มันเสร็จไหม มันสร้างได้นะเนี่ยไอ้เนี่ย ไปสร้างให้มันเสร็จแล้วกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกันไงมันจะเป็นยังไง เนื้อลมควันเป็นไงเอ่ย อยู่ได้กี่วันอะอยากรู้อะ3 วันเลยเหรอ อยู่ได้นานมากเลยนะ กินเพิ่มคาร์โบไฮเดรตอุ้ยลมควันแล้วเพิ่มสุขภาพจิตด้วย อุ้ยดีดีดี ตัวนี้กินได้ปะเนี่ย ใช่ใช่ใช่ ของทุกอย่างที่เกิดผ่านการลมควันมันจะเพิ่มสุขภาพจิตนะฮะเดี๋ยวผมไปเอา ปลาเราน่าจะติดแล้วแหละ อุ้ยได้ปลาใหญ่2ตัวเลย หยิบป่ะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ กระเป๋าเต็มเฉยเลย เต็มได้ไงเนี่ย เดี๋ยวต้องจัดระเบียบก่อน หยิบมาอีกตัวนึงอ่ะ เฮ้ยทำไมผมหยิบไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ <laughs> เหมือนมันจะเป็นลายที่มันหยิบไม่ได้ หยิบขึ้นมาแค่นี้แหละ เอาปลาไปย่างเลยเอาย่างไม่ได้ต้องเก็บก่อนหรือเปล่า นึกว่าจะย่างเป็นตัวได้ไปถูก โอเคเดี๋ยวเราจะลมควันไว้กินนะฮะ ครับแต่มันใช้ไฟเยอะมากเลยอะ พอจะลมควันเสร็จนะฮะ โอเค ปะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราจะสร้างกันจริงๆผมเดี๋ยวผมขอเตรียมไอ้นี่ก่อนนะแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตัดไม้แถวบริเวณนี้ก่อน เพราะว่าขี้เกียจไปเอาไม้ไกลนะฮะเดี๋ยวขอตัดแถวๆนี้แป๊บหนึ่ง
1 hour later.
โอเคได้หนึ่งที่แล้วนะครับแพลตฟอร์ม แล้วเราก็คงต้องทำเดี๋ยวหาเชือกกันนะเมื่อกี้มันอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยว่า มันเหมือนจะมีท่อนไม้ที่เป็นเชือกอะ ไหนวะเนี่ย เรามีเหลือเชือกหรือเปล่าล่ะเหลืออยู่หนึ่งอันได้อยู่ แล้วก็ลองทำดู ไอ้นี่ ทางขึ้นมันจะต่อยังไงให้มันขึ้นได้มันไม่ได้มันเตรียกไง คงต้องเป็นเชือกเท่านั้นแหละ เว้ยเดี๋ยวนะนี่ไงเนี่ยแต่ทำได้โอ้ผิด ไม่ได้ คิวออกคิวออก คิวออกยังไงครับเนี่ยมันจะไปต้องไอ้นี่ด้านบนแต่ไม่เป็นไรช่างหัว ตรงนี้ ครับ สร้างยังไงอะ ต้องสร้างยังไงนะ นี่ไง อ๋อต้องคิวจากด้านล่างน่าจะคิวออกได้อยู่ ปีนสีนะครับอ๋อพอดีแล้วมันขึ้นไปเลยอ่ะมันวาร์ปขึ้นไปเลย อู้ สวยว่ะ วิวสวยมันต้องมาดูวันนี้เราสามารถทำสองชั้นได้หรือเปล่าเนี่ยผมอยากรู้หรือเปล่า <laughs> ผมอยากรู้เลย ว่าสร้างสองชั้นได้หรือเปล่าอ่ะอยากลองสร้างสองชั้นอ่ะ ไม่งั้นก็ทำสองต้นอ่ะ ให้มันมาหากันอ่ะ สามารถทำได้หรือเปล่า แต่มันอยู่ระนาบเดียวกันแต่มันไม่ได้หรอก ประมาณตรงเนี้ย ชึบแล้วก็ทำไอ้สะพานอ่ะ น่าทำได้แหละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไอ้ตรงนี้สามารถทำขึ้นไปได้อีกไหม เอาไม่ได้แล้วมันทำได้แค่นี้เองนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราวางแพลตฟอร์มไว้เลยเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างกัน แพลตฟอร์มเอ้ยเนี่ย เอ้ยอ๋อสามารถทำโครงหลังคาขึ้นมาได้ เอ้ยเหมือนจะต่อกันไม่ได้นะเนี่ย ใช่มันสามารถทำได้นะเนี่ย ถ้ามีโครงขึ้นมาได้นะครับ โครงระเบียง อันนี้คือยังไง ตรงนี้ข้างบนน่าจะสร้างไม่ได้แต่ทำโครงหลังคาหรือ เดี๋ยววันนี้เราวางแผนไปก่อนแล้วกันนะครับ มันร่วงหรือเปล่า ไอ้เชี่ยมันร่วงแล้วเนี่ยมันร่วงแล้วเนี่ย มันร่วงแล้วเนี่ย ตรงกลางเนี่ยมันร่วงแล้วเนี่ย เชฟ วางอันนี้ไป เมื่อเดินไปมันเดินไม่ได้นี่หว่า เราวางไว้ให้หมดเฮ้ยโอเค เดี๋ยวเราค่อยมา ทำการสร้างนะครับ โอเคผมว่าผมจะทำตรงนู้นด้วย เดี๋ยวเราจะทำเป็นอีกที่นึงไปตรงนู้นดีกว่า อ่ะยังไงก็เดี๋ยวเคาะมาตีแล้วกัน <laughs> เคาะมาตีเฉยโอเคเดี๋ยวเราจะทำการ สร้างบ้านให้มันเป็นอีกหลังหนึ่ง ก็คือตรงนู้น เราจะใส่ตรงนู้นอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวนะหาก่อน บ้านต้นไม้ เดี๋ยววะ เอาอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้วหาไม่เจออีกแล้ว นี่ ใช่มาอันนี้นี่ไง ประมาณนี้ปึ๊บโอเค โอเคนะครับผมเดี๋ยว part นี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ้านต้นไม้ของเรานะฮะ โอเคเดี๋ยวมาเจอกัน part หน้านะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะทำ เสร็จทั้งสองหลังเลย หรือเปล่านะฮะอาจจะไม่เสร็จหรอกอาจจะเป็นเหลือแค่วอลเปเปอร์นะฮะเดี๋ยวผมต้องวางพื้นให้มันเสร็จก่อน แล้วก็ลองทำสะพานให้มันข้ามมาตรงนี้ได้ มันจะทำได้หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับผม part นี้ไปกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ